สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลายฟ้ามาเที่ยวสวนพุทธมณฑลนะคะ มาเที่ยวออก กำลังกายสวนพุทธมณฑล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ยน้องปลายฟ้าอยู่ในรถอยู่เดี๋ยวถ่ายให้ชมวิวในสวนก่อนนะคะ ต้นไม้ร่มรื่นค่ะ
ตอนนี้เราก็ กำลังขับรถไปอยู่นะคะ
ใช่ ค่ะ ขับรถไปอยู่วันนี้วันอาทิตย์ มีคนเยอะๆหน่อยเนาะ คนเยอะแยะเลยค่ะ ให้ชมกัน ชมต้นไม้จ้ะ ให้ชมต้นไม้
ว่าแต่จะลงสักที
เนี่ยน้องปลายฟ้า
เมื่อไหร่จะลงสักทีนี่ เนี่ย
ให้ชมวิวก่อนชมวิวในสวนก่อน เดี๋ยวค่อยลงไปตอนนี้แดดร้อนอยู่ลูก
น่ะ ห้ามลง
จ้ะ ชมวิวก่อน มาทางนี้ ชมวิวในสวนก่อนเนาะ
ไม่เอาทาง
ไหน จ้ะนั่นเห็นไหมน้องกันนั่งเปผูกเปใต้ต้นไม้ อยู่กันอยู่นั่นน่ะ โอ้ มีที่จอดรถไหมเนี่ย มาทางนี้ก็มีสวนดอกไม้ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ไปให้อาหารปลานะลูกเนาะ
ขี่ตามเขาไปเลย
จ้ะ ไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยลงรถ ชมวิวก่อน
ย่าดู
จ้ะ ไหนคะ
นั่นน่ะ
จ้ะต้นไม้นี่เหรอคะ
ใช่
จ้ะ
สวย
นี่ไง สะพานข้ามไปฝั่งนู้น เนี่ย ไปเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม มันแดดร้อนอยู่เราเอาจักรยานมาด้วยเนาะลูกเนาะ จักรยานมาด้วย ตอนนี้แดดร้อนอยู่ เขาก็นอนพักผ่อนใต้ต้นไม้กัน ร่มเย็นดีพักผ่อน มีปลา ไปทางไหนดีพี่ปลายฟ้า
ไปตามนี้ค่ะ
จ้ะ นี่ พักผ่อนใต้ต้นไม้อยู่กันเป็นกลุ่มๆเลย
ถึงว่าจะไปไหน
ได้เลยค่ะ น้องๆเขาก็ไป โอ้จอดรถกัน เป็นแถวเลย
สวัสดีค่ะ
นี่น้องปลายฟ้าเล่นอยู่ในรถเนี่ยค่ะ บ๊ายบาย
เนี่ย ดูนี่
มีอาหารปลามาด้วยจ้ะ
นี่ โอ้ย
ไหนคะ <laughs>
หนัก
หนักเลยเหรอคะ ก่อน อ้าวจอดรถกันเนาะ ได้
เลยค่ะ
ปั่นไปเลย
ย่าจะ
จ้ะ
ผู้ชมจะตาม
ปั่นไปเลยเดี๋ยวแม่ตามหนูไป
เห็นไหมเขาก็มีสองแถว
ปั่นไปเลย ค่ะ ปั่นไปเล
เขาก็จะมี
ยจ้ะ ปั่นไปหาเพื่อนนู่นข้างในนู่นนะ น้องก็เข้าไปข้างในนู่นเห็นไหมเขาไม่ให้เอารถยนต์เข้าไปเขาให้เดินเข้าไปลูก
เขาให้อีก
ค่ะใช่
เข้าไป
ให้เดินเข้าไป ถ้าใครไม่เอาจักรยานมาก็เดิน บางคนเขาก็เอาจักรยานมา เดินไป รถเข้าไปไม่ได้ ไปเลย
ขวานยังไง
โอ้ปั่นไปเดี๋ยวฝนจะลงแล้วเนี่ย ฝนจะลงแล้ว เนี่ยค่ะน้องปลายฟ้า หิวแล้วจะมาแวะกินข้าวร้านอาหาร ลงรถไม่ได้เลยเนี่ยฝนตกเลย ลงรถไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ ปลายฟ้าหิวแล้วใช่ไหมลูก
เขาเกียบ
กินอะไรอ่ะ
เขาเกียบ
กินข้าวเกรียบ กินข้าวเกรียบงุบงับงุบงับอยู่ในรถนี่ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวค่อยลงรถนะลูกนะ
ค่ะ
ฝนตกมากเลยค่ะ
โอ้ คนไป
โอ้โห
คนรีบกลับบ้านเลยอ่ะ
ค่ะฝนก็รีบกลับบ้านไปเลย เดี๋ยวเราก็รอฝนหยุดก่อนนะลูกเนาะ จ้ะ โอเค อาหารปลาจ้า อ้าวไปเลยลูกโยนไปเลยปลาสีขาวก็มี นี่มาให้ตรงนี้ค่ะไปสวนพุทธมณฑลมา ฝนตกมากเลยก็เลยรีบกลับมาให้อาหารปลาตรงนี้ดีกว่าว้าวเห็นไหมว้าวไฟฟ้า เนี่ยค่ะน้องๆปลา <laughs> เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะให้มันกินก่อนโอ้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย นี่ค่ะ เยอะแยะเลยอ้าว <laughs> ตกหมดเลยหนู ให้ตกหมดเลยลูก เอาโยนออกไปข้างนอกหน่อยสิลูก ฟ้าโยนออกไปข้างนอกหน่อยสิไม่กลัวหรอกถ้าโยนตรงนี้เดี๋ยวมัน
กลัว
กระเด็นมาหาเราไงเอาโยนไปข้างนอกหน่อยนะคะนี่บ้านศาลาแดงนะคะ น้องปลายฟ้ามาให้อาหารปลานี่ โอ้โห เยอะแยะเลยโอ้ขึ้นไปเลยปลายฟ้าขึ้นไปเลย โน้เนี่ยนะพี่เขาให้นั่นน่ะ พี่เขาให้นั่นให้ไกลๆเดี๋ยวนี้เห็นไหม
ดูเขารดน้ำ
เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ ปลาสวายแล้วก็ปลาดุก ปลาสวายและปลาดุกด้วย โน่นพี่ให้นู่นที่โยนออกไปข้างนอกนู่น
ไหนอะ
นู่นแย่งกันอยู่นู่น งุบงับงุบงับงุบงับอยู่นั่นจ้ะ
นี่ นั่น
นี่โอ้โห
โอ้โทรศัพท์ก็เปียก
เยอะแยะไปหมดเลย นี่ นี่ โอ้โหพุบพับพุบพับพุบพับเลยดิ เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ
แค่เป็นห่วงหนูเหรอ เป็นห่วงหนูใช่ไหม่
ใช เป็นห่วงหนูกลัวหนูตกนู่นเห็นไหมพี่เขาโยนออกไปนอก แย่งกันกินอยู่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห ปลาสวาย ปลาดุกเนี่ยสีขาวของ
ยากับปลาโมเล่
ใช่
ปลาโมเล่
เยอะแยะไปหมดเลย ไฟฟ้า